สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
โอ้ยพี่น้องเจ๊คุ้งใจหาย นะคะ ก็เก็บของนู่นนี่นั่น เสร็จหมดแล้วนะคะ พี่น้อง จะ2 ปีนะคะ ที่เก๋คุงอยู่นี่นะคะ โอ๊ย แต่ว่า เดี๋ยวยังไงจะมาพูดกับบอสอีกทีนะคะ ตอนนี้บอสให้เพิ่นบอส โอ๊ยบอกบ่ถึงแล้ว ให้บอสเพิ่น อันนี้ก่อนนะคะ แบบว่า สู้ๆเราต้องสู้ค่ะ เราสู้ค่ะ แล้วค่อยมาเจอกับนาริตะคาเฟ่นะคะ ใหม่ เนี่ยค่ะ เพิ่นกำลัง สีแล้ว แต่ว่าจะสีแล้วตอนใดนะคะสวนน้ำ คาเฟ่ร้านอาหารนะคะ จะมาเปิดพร้อมกัน ในวันที่ เสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่น้อง ต้องได้พบเจอกันอีกแน่นอนนะคะ พี่น้องจ๋าฝาก โอ้ยเก๋พูดบอกว่าออก โอ้ย พี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศ เงียบเหงามาก มันไม่มีลูกค้านะคะ ก็เข้าใจบอสนะคะ นี่ค่ะ อันนี้มือนี้สร้างเพิ่นกับบ่เขาซ้ำค่ะมือนี้ วันนี้ ช่างไม่เข้านะคะ เดี๋ยวมันแล้วย่ามใดเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวจังสิมาพอกันอีก โอ้ยแกคุ้ง2 ปีนะคะ เก็บของแล้ว เก็บของเรียบร้อยแล้ว โอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้รถใหม่
พี่น้องล็อกละ ล็อกเรียบร้อยนะคะ ล็อกร้านเรียบร้อย เก็บ ชักปลั๊กเรียบร้อยนะคะ พี่น้อง เก็บเปิดแล้ว พี่น้อง เก็บคุงพูดไม่ออกนะคะ เค้กเข้ากับเทียบปิดตู้แล้วนะคะ อันนี้ ก็เหลือแต่ในตู้นั้นนะคะ มันเป็นของอันนั้นมันใช้ได้อยู่ พี่น้อง เอา ปิดไฟ โอ้ย1 ปี2 ปีนะคะเจ๊พุงอยู่นี่นะคะ2 ปี ปิดล็อกแล้วนะคะ ปิดล็อกแล้ว ปิดแอร์แล้ว ปิดไฟแล้ว ครับ
มันก็ดูหน่อยกันเก่งไหม
เก่งมาก ล็อกแล้วนะคะกุญแจกระเสียไว้น้ำเก๋กุ้งก่อน
มันไม่ถึงหามามีเลย
รอลูก
ใช่
สวัสดีครับพี่น้องเหรอบอก
ไอ้มันคิดมาก
คิดมากก็ยังไม่เก็บ
พอคิด
นี่ค่ะ
ก็ละคิดหนักอะไร
โอ้ย เต้นเซย
ไอ้หนุ่มชงแค่
ยายๆก็กำลังเก็บของนะคะ ไปแล้วนะคะยาย เจอกันใหม่ตอนร้านเปิด ไปพักผ่อนเนาะ เราก็ไปพักผ่อนเนาะ
จุ๊บหน่อย จุ๊บทางนี้หน่อยเร็ว
กำลังเก็บของเคลียร์ของนะคะ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีลูกค้าค่ะ แล้วก็เข้าใจบอสนะคะ
เอามะม่วงไปให้ยายหน่อยเลย
แล้วก็เข้าใจบอสนะคะ มีกันอยู่ซ้ำนี่ละพี่น้อง
ยาย มามี่เอามะม่วงทิ้งไว้
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับยายๆรอ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะแวะไปหานะ
ๆค่ะ
เก็บเรียบร้อยแล้วเนาะ
มาปะ
เคลียร์ของกัน
แล้วค่ะ
อยากไปข้างนู้นมามามี ตากลับบ้านแล้วเหรอ
ยัง <laughs> ตากลับบ้านแล้วเหรออาจารย์ <laughs> ไปสวัสดีครับอย่าตาตาสิ คร
ตักลับบ้านแล้วเหรอ
บ ครับ ตาก็จะไปพัก ตาไปดูยาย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 ไม่สบาย นี่นะคะ ปิดแล้วคาเฟ่ปิสก็จะเงียบเหงาหน่อย นี่ค่ะว่าเบิงสวนน้ำจะเสร็จตอนไหนต้องไปรอติดตามในช่องช่างน้อย
มันไม่มีที่ปืนอ่ะ ทำไมไม่มีที่ปืนอ่ะ
นี่ค่ะสวนน้ำนะคะ เหลือประมาณ น่าจะเปิดก่อนเมษาอยู่ค่ะ เก๊กุ้งกับสิพัก
วางตรงนี้
1 เดือนหรือเปล่านะ
ตรงนี้
ครับวางไว้ก่อนก็ได้ลูก นี่ค่ะ สวนน้ำอันนี้ในสวนน้ำนะเสร็จแล้วนะคะ เหลือบันไดใส่แล้วก็เหลือระบบน้ำนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เหลือกระเบื้องนะคะ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นกระจกนะคะ เนี่ยค่ะ
อุ้ยมันมีสระน้ำด้วย
นี่สวยงามมากเลยนะคะ นี่เป็นร้านโซนของร้านอาหารของเรานะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นบาร์นะคะ
อะไรอ่ะ
บาร์ตรงที่ออกอาหารนะคะ ตรงนี้เป็นครัวครับ
ครัวอะไร
ครัวทำอาหารของยายๆนี่ค่ะ
เหรอ มันมี นี่ด้วยนะ
ครับเข้ามาลูกเดี๋ยวอะไรล่วงใส่มานี่มานี่มา นี่ค่ะ สวยมาก ถ่ายรูปออกมาได้สวยมาก